ถ้าแหมย่องนะถ้าแหมย่องเนอะถ้าบอกคอแหมย่องนี่มันได้นะ ถ้าแหมย่อง ผมมันมีย่องที่มันขาดไปได้ฮะ
ที่ ไอ้ขอกะ
ขอบคุณนะ
ที่ไอ้ขอกะ ขอกะมันแน่เนี่ย
เออ
ไอ้ที่ต้องการจะนอนด้วยนะที่มาขอกับพระเจ้ามาหือนอนเนอะ
เดี๋ยวก่อน
ลุ้นแน่นอนที่แน่ที่มาขอนะโมสิ
นอนนะ นะพวกคุณเขาให้นอนตัวมันมีคันสุมานะ
มาเละมาเละ ถ้ามาขอมาหนูเนี่ยก็ไม่ได้
มันจะฮ้อนลูกถ้าเอาบอกคอเนี่ยเฮาจีเนื้อต้องตัวมันจะฮ้อนคุณจะไปวัดมันได้
กูก็ขอก็ขอให้ลูกจะไปมาอุดเรื่องมือ
เนาะ ได้เหมือนกันเนี่ยนะ
คือผัวมาขอก็
ถ้าซักผ้าให้กินได้เหมือนเก่าเนี่ยกัน
มันจะฮ้อนแล้วมันจะน่ายกัน
นะอู้ยังจออยู่กัน
ถ้าเอาบอกขอไว้
เขาก็นอนด้วยกันได้เหมือนเก่ามันต้องมีความสุมาได้กัน เนาะ
เอาไปขอหนักเนาะ
เก็บพักได้กันเนาะ
โอ้เก็บผักได้ค่ะ
เก็บพักได้ สีมันส้มมาได้แล้วเนาะ
ขี้ใครอยากให้กินก็ขี้ไปคนเดียว อย่ามาขอข้าสัก
เดี๋ยวได้มนต์ขออย่างขอเนอะบริณาไอ้ขอตัวเดียว
ชีวิตนี่มันได้
ถ้าโป่งเมื่อเปิ้ลแล้วก็ฮับเขาเหีย
ถ้า อนุญาตแล้วก็หักขอเหีย
จากนั้นเจ้าขุนทองขอพ่อง
ตามนั้น
มัดมือ
เมื่อปู มัดมือเฮ้อแล้วก็ขอกับผู้ข้างว่าจะไปอย่างใดจะอยู่อย่างใดขอกับเปิ้ลเขาจะขออย่างกับผู้ข้างเขา
อ่า จะไปนอกอกนอกใจก็แวะไป
บรรยากาศอย่างเก่านะกัน
ตามนั้นก็จะขออย่าง
ถ้ามาปะทะกันทางงานจะจีฮะ
เนาะ
อาชีแนะนำนี่มาทุคือไปซะไปแซ่เนอะไปตีมนแดงเนอะมันได้
ไม่ได้เดี๋ยวนะมดแดงซ่อนแตะไม่ได้เลยนะ เก็บผักได้
อันนั้นมันอยู่ที่ความนับถือเมื่อเปิ้ลนับเปิ้ลถือเราแล้วจะไปเนี่ยที่มันถูกแล้วมันก็ได้นะ
เอามาฟาจะคุ
เล่ามีครับ
เอาปะนะโคมันเนี่ยอ้วละ
พูด เจ้าน้องเล่าไปว่า
ขาอ้วละ
เนี่ยผมแดงนี่เอาหน่อยแล้ว
นั้นพวกปู่มาอู้คนเดียวมา
ผมผูกของเราเนี่ยเล่าผมแดงกันหน่อยเด้อ
ใครจะกินละ
เนี่ยผมแดงเนี่ยผมแดง
ผมแดงนี่มันมักเหล้าไปสายนี่มันเจ็บหัวมันเนาะมีหรอมีมันหยอกกันมันกินเนาะ
ไปเชื่อกะ
มันมีจ้างว่ะมันมีจ้างว่ะ
มันมีใจกับมากี้อ่ะ
โอ้ ขอที่ปู่หอบะหมี่กัน
ใครจะหือกิน
อุ้ย
เนี่ยผมแดงเนี่ย
เอาเพลงของเพลงฟัง
มันได้จะตาจะบะมาหอบไข่ฟาจะโกะ
ไป
เอาเจียบเออเราเจียบ
มัดมือแล้วแล้วป๊บจะเอาแหม เอาว่าป้อปู่กาตนใดองค์ใดจะลงแหมก็จะเอาลงแหมอยู่ ทำพิธีเสร็จแล้วก็ได้ไปทางหน้าอยู่
แรกจะมัดมือก้า
เอา
อันนี้กันเฮ้ อันนี้
มือหัน
นี่เจลี ได้นะ
เรา
เอาละเดี๋ยวไปเอาเจ้าพระเจ้าใหม่
ไปตีเราต้องการกันได้กะ คือปะเท้าปีเนี่ย
ป้ากันมา
น้องมาเลย
น้อยใหญ่นะลูก ใหญ่
หมดมาขัดหัววัดนะ
แล้ว
ติกะมีไหน อันนี้มันเรียนมันขัน
ว่าลูกออกมาเลย
ก็เขาไปได้
ตั้งไว้นะตัด มันจับเอา เอาตัดอ่ะจะไปตัดของมือตัด ก่อน ตัดรอบนะ
บัจจานี่ก็มาทูนี่อ่ะ
เดี๋ยวมันแดงเรื่องอยู่
โอ้ยโอ้ ว่าเนี่ยมาได้
มันเคยมา
ไปแทรก
หืม
อย่าง เท่าไหร่อย่าง
นี่มาเอา เข้าไปเข้าไปบอกเลยนะ
จะแน่
ลืมอยู่ข้างในบอก
ใน
ใน ลืม
งานไปดู
มาไปเข้าไปก็มา
โจกดีใจเนาะ ลุง
มาเอาไป
จ้าสอนเขาเนี่ย
อันนี้เอาไว้บุคคลพญาโนนี่พระเจ้านี่ ไอ้เจ๊เราเจ๊เลยมาจะบุกหา โคติมาเรามานี่จะจัดการเลือออก จะบุกหัวเลือออก ดูมากินเหล้ากินเหล้า มามันนี่กินเหล้าเนี่ยมาเผากันหน่อยฮะ โดนสายเหรอ โด เร็วได้มาเอาหลายกะ นอนนี่มานี่มากันนี่จ้ะ นอนนี่นะหัวไปกันนี่ อ่ะมันจะโคก็ถือบุ
ก็คือมา ข้างมันเนาะ เราแดงกินหน่อย เลยมันจะไปเลย ก็คือต้องมาได้เดือน
เอาไปอย่าง
คนจัดการเลย อนุญาตแต่บ่ต้องมาเดือดร้อนเอาแต่อนุญาตให้จัดการเลย
เอาแม่ขยะ
เจ้าเจ้า เจ้าจัดการเลย จัดการคนเดียว
มุทยามุทยามา ปีทิยามาแตะ
ไปนู้
อ่ะ ลีลามา
เอา
ตายเนอะ ตายกันเดียว เออ มันมีหูมีตาบุยังไปตายเลยเลย
แล้ว ว่าประกาศกระดาษ
อันเนี้ย จับ แก้ม
ตอกตอกตอกนะ
ถ้าเจ้า เจ้าเพ แม่มันอุ้ยมันสองอุ้ยจะละโปง แดง
มาปาเกมันจะได้กี่อย่าง มาปะหนัก บ้านนี้ปะหนัก
ไปคุยกันเนาะ แล้วกูจะไปคุยอยู่
โอ้ น้องจะได้กู้ใหม่พ่องว่า มันก็ดีนะจะได้เลิกได้แหละ
ชนะกันในโลกในละยันทาถือพัวมาแท้
เออ ป้าปู่ช่วยเนอะป้าปู่เนอะ
ทำเดวจะละมันละยาเทวะ โคนนี่มันกิโลนะ
เอาอีแล่มาแล้ว
คนกินเหล้าเนี่ยนะกองคนกินเหล้าอ่ะ
คนกิโลหามาหาบุหัว
เอาแม่อย่าง
เอาเลือออกมามัน
หอย หอย ไอ้นี่ตัวนี้ก็เลิกป้าปู่ช่วยมันกำเนิดเนี่ยมันก็ลึงเลยแน่
ปีไหนแม่ยังอยู่นะ
ตัวน้อยนี่ตัวนี้นี่กัน
ปล่อยนะกะ
ช่วยมันเรื่องมันฟังกรรม
แปด
ปะทามามือตัวขาวกัน มามือตัวขาวกัน。